สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ โดนๆ มาพ้อกัน ตอนนี้อยู่นาทรายเนาะ สบายดีเจ๊ เจ๊คนงามสบายดี
จ้า สบายดี
เจ้ามาหยังมื้อนี้
ข้อยมาเยี่ยมยามอันบ้านอะหยัง
นาทรายบ่
บ้านนาทรายเนาะ มาเยี่ยมยามอันน้องนางนีเนาะ
เพิ่นชวนมากินปลามื้อนี้เนาะ นี่ เพิ่นเกียมไว้ถ่า กำลังปิ้ง ปิ้งปลาทาปลาแดก น้องปลากระตึกขึ้นมาจากนี่เลยนี่ อันเจ๊ทิพย์เพิ่นกำลังตึก อันนี้ก็ผลงานของเพิ่นเอง เพิ่นเป็นคนตึก พี่น้องเอ้ย หมานแท้ๆ ได้ฮะ ทั้งงามทั้งหมาน ทางแฟนเพิ่นก็เฮ็ดอันสู่แขกสู่คนกิน กำลังซอยเมี่ยงโคน แม่นบ่เมี่ยงโคนนี่
แม่น เมี่ยงโคนเจ๊น้อยนี่เด้อ สนใจสั่งได้
เด้ เจ้าของอันเมี่ยงโคน อัน
นครไกรสอน
ชื่อดังสะหวันนะเขต
ส่งเด้อ
ส่งฮอดไสแน่นี่เนาะ
ต่างเมืองต่างแขวงส่งหมดเนาะ
ส่งหมด ส่งหมด
ส่งทั่วประเทศลาว
ขนาดเมื่อวานข้าวปุ้นเขายังส่งเมืออันเสื้อขมวกเลย
ฮับส่งเนาะ ใกล้ๆ ส่งได้ เพิ่นว่าเมี่ยงโคนแซ่บสะหวันนะเขตของเจ๊แอน้อย เจ้าของโฮงข้าวปุ้น
ป้าสุบัน
ป้าสุบัน อันนี้ก็
เจ๊สุบัน
ศรีหักษา
อันนี้เคยอันโรงงานข้าวปุ้นเจ๊ทิพย์ อันนี้ก็
บ้านๆ เนาะ อันนี้หมากหุ่งก็แบบบ้านๆ เนาะ ปิดใหม่ๆ เนาะ เหิมเลยเนาะ อันนี้หมากหุ่งเหิม
แล้วก็สิมีตำบักหุ่งนำพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอ้อมๆ เนาะพี่น้อง ปลาก็กำลังปิ้ง นี่เจ้าของอันบ้านได้นี่ เจ้าของบ้าน มาเยี่ยมยามเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นพักเวียก ก็ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์พอดี ก็เลยว่ามา ออกมาเขตนอกๆ ปลบโควิดจากตัวเมือง ออกมาเบิ่งบรรยากาศนอกๆ อยู่พี้ แถวนาทราย ทางเมืองเวียงจันทน์พี่น้อง จากสะหวันนะเขตมาก็ประมาณนั้น 60 หรือ 50 กว่ากิโลนี่แหละ กายเซโนขึ้นมาตามทางเลขที่ 13 เพิ่นมีหนองปลา เพิ่นว่าวันพักก็เลยชวนมากินปลา เพิ่นปิ้งเองแล้วก็ตึกเองสู่กินนะพี่น้องเอ้ย พุ้นๆ ยังใหม่ๆ สดๆ ยังเต้นโด่งๆ พุ้น หมาสิคาบไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ หมาสิเอาไปแล้ว เออ หมากหุ่งกะเหิมๆ
ผู้พักกะเหิมเหิม
ผู้พักกะผู้ที่พวมเหิม
ผู้พักกะกำลังอันบ่ทันได้เหิม ใกล้สิเหิม <laughs> เคิ่งสุกเคิ่งดิบ <laughs> เป็นตาแซ่บกระดอกกระเดีย
จักหน่อยสิ จักหน่อยกับจักหน่อยติดตามแบบเวลาตำลาวๆ นะ แบบบ้านนอก
แม่น สิตำแบบลาวๆ แบบลาวๆ นี่แบบใด แบบลาวๆ ใส่หยัง ใส่ปลาแดก
ใช่กับบ่บอกเลยเนาะ
แบบลาวๆ บ่ ใส่หมากเผ็ดเนาะ ใส่หมากเผ็ด แล้วก็ใส่อันผงชูรสน้อยหนึ่ง <laughs> ใส่แป้งนัว
แม่นบ่ หน่อยหนึ่ง
ใส่แป้งนัวหลายๆ เนี่ยมันแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ
สูตรเจเบกเนาะ สูตรชายแดน อันฮ้านอันเจเฮยชายแดนนี่แม่นตำบักหุ่งนี่แม่นเพิ่นได้ นี่เป็นอันฮ้านอาหารกับเพิ่นเป็นคนตำบักหุ่งโดยเฉพาะ
เก่าเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา
ไผเคยไปเที่ยวเวียดนามจะอันเคยแวะกินข้าวฮ้านอาหารของเจเฮยนะ แม่นนี่แหละคนตำบักหุ่งฮ้านเจเฮยอะพี่น้อง จื่อหน้าจื่อตาเพิ่นอยู่บ่
อาหารที่ว่าแซ่บ
ป้าแบบว่าหน้าฮ้างแบบจืดๆ แบบว่า ถ่ายเอาแท้เอาว่าเอ้ย
เอาแบบบ้านๆ มื้อนี้มาแบบบ้านๆ
มื้อนี้เฮามาแบบบ้านๆ บ้านไทย
แบบว่าจืดจืดๆ อะนะ
บ่จืด บ่จืด ขึ้นกล้องอยู่สวยคือเก่าหั่นล่ะ
ข่อยนี่เป็นคนไทยได
ไทยใด
ไทยชายแดน
จ้า แต่ดี ดี
เอามีเลือดแป้งนำไหน
เอาเลือดแป้ง
มีไหน
มีครบมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ย ใหญ่มันนะ ข่อยเฮ็ดตอนเคือๆ เด้อ ตำบักหุ่งนี่เด้อ
ตอนใหญ่ๆ หั่นแหละพอดีแซ่บ มันตำแบบโคโลเคเลหั่นนะ แบบบ้านๆ นะ ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง ตอนกิน ตอนตำบักหุ่ง
ตำน่ะแบบบ้านๆ
สิให้เจเบกเป็นคนโชว์ฝีมือตำ
บ้านๆ เด้อ ผู้ตำมาเด้อ อันนี้เจ๊ปิดนะ ยางนะ มีเจ๊ปิด
พี่น้อง เจดวงดาราเพิ่นสิตำบักหุ่งให้เบิ่งเนาะ สูตรอันฮ้านแม่เฮย สูตรชายแดน สูตรฮ้านแม่เฮย ไผเคยไปเที่ยวเวียดจะ พวกไปนำทัวร์นำหยังนี่เนาะ จะแวะกินข้าวฮ้านแม่เฮย นี่ก็คือใกล้อันนำเที่ยวเวียดนามเด้อพี่น้อง ใช้บริการเพิ่นได้ เจโก้ เจโก้
กะหรี่บำนาญ
ช่วงนี้บำนาญ เพราะว่าโควิดมาเพิ่นก็บำนาญเลย อาชีพเพิ่นพักเพิ่นว่า ฮ้านเพิ่นก็หยุด ก็จักหน่อยก็สิเปิดแล้ว เพราะว่าทัวร์มันก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิมาตำบักหุ่งอยู่ฮ้านคือเก่า ใส่หยังแน่ละสาว
กำลังใส่หมากเผ็ดจ้า
หมากเผ็ด
สดๆ ปิดจากต้น
ตำแบบ นี่มะเขือ ตำแบบบ้านๆ ตำแบบสูตรชายแดน แบบสูตรชายแดนบ้านแดนสวรรค์น่ะนะ ชายแดนลาวเวียดนาม
สูตรชายแดนเพิ่นว่า ชายแดนลาวเวียดนาม
จุบ
มีเสียบจุบบ่ เสียบจุบบ่
เสียบจุบจุบ
จะมีหมากกอกเนาะ หมากกอก หมากเล่น หมากเขือเอิก
บ่ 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 ตายโลดปอกน่ะ
ครบไปง่าย
อีนางกินน้ำตาลจนหาย
ไปเมื่อนั้น
ว่าเป็นอะไรคือกินเหล้าปอกเหล้าแปก
เดี๋ยวเงินบ่มีซื้อเบียร์ละวะ ปอกกินเดี๋ยว 50 พันกินมาอ้อมวง เอายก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 สลองได้มื้อนี้นะ
เบิ่งก่อนนี่ เบิ่งเจ๊เพิ่นตำบักหุ่งก่อนนี่
เออ ตำบักหุ่งก่อน
ย้อนหลังวันเกิดสามคน
ย้อนหลังวันเกิดสามคนเลย
ย้อนหลังวันเกิดเลยเด้อนะ
เจ้าคือใส่หลายแต่สาว พอบ่
เผ็ดๆ มันจังแซ่บ
อ๋อ เผ็ด
สี่และไอ้น้อยพร้อม
นี่เกิด
ไอ้น้อยก็ได้ อันนี้คือกัน ไอ้น้อยของยายเพิ่ง ได้สูตรยายเพิ่ง
มีผู้ช่วยนะพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกันเลิศๆ เออ
หวานบ่ บ่มักเนาะ
หวานเลย
อันนี้มันหวานแล้ว อันนี้มันหวานแล้ว
พอหยุดสั่น อย่าหวานหลาย
เอา มันผิดสูตรเราได้ ให้เราใส่ตามใจเราได้ จะอย่าไปกำกับเรา เออ สูตรไผสูตรมัน เอ๊ะ ถ้าตามกับกระแดกระแดพี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยมาให้หน่อยอีก กินหมากม่วง
ข้อยสิจ้างเจ้าไปตำเด้อ บัดมื้ออันข้อยอันจัดงานนี่ เขาดาว เขาดาวนี่สิจ้างเจ้าไปตำบักหุ่ง อยู่ทุ่งนา
จ้างเราไปหาแขกซะพอเรานะตำ
เออ
อ๋อ วันนั้นเบิ่ง
ทางนี้ก็เฮ็ดแจ่วหมากม่วงพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวกิน
แจ่วหมากม่วง
เออนะ
ถือมาเอง
ปรุงมาเอง
มื้อใด
ยั่ว
เอ้า เรามีแต่เขาก็บ่ถือเข้าไป เราบ่มีเขาก็ถือ
มาอาจารย์
ต่อไปก็ใส่หมากเล่นเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
สาว
ใส่เบิดก่อน มีหมากเล่น หมากเขือเอิก หมากหยังหั่นล่ะ
มาเด้อ กินหมากม่วง
พร้อมแล้ว
ไล่มันเข้าเฮือนบุญนี่
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมยัง
บ่เอามาได้ 20,000 จะค่ากำปั้นเปล่าได้เอามาจากโก้สกัดแล้วพุ่นละ 200,000 หักเมื่อแล้วมาเว้าขวัญ มาเว้าขวัญส่วนน้ำข่อยได้บัดนี้ฮะ เว้าได้
อันนี้คือไผ่นาทรายเด้อพี่น้อง เสี่ยวข่อยนี่ไผ่นาทราย มื้อนี้ก็มายามเฮือนปู่เพิ่นหั้นแหละ เอาไผ่มาเฮือนเพิ่นว่ามื้อนี้นะ เอาไผ่มาเฮือนแล้วก็หมู่ไผ่ก็มาหลายโพด
เอาไผ่มา
เออ ไผ่ เอาไผ่มาเฮือน มาหลิ้นไพ่อยู่เฮือนปู่
เป็นกองไป
เออ เครื่องปรุงนี่ครบเนาะ เป็นตาสิแซ่บ ขนาดบ่ทันได้ตำยังเป็นตากินเลย
แม่นแล้ว คนตำแฮงเป็นตากิน
เออ คนตำก็งาม
คนตำนะ คำว่าเฒ่าแล้วก็สิแซ่บอยู่
เฒ่าก็งาม บ่ได้เฒ่า เราหากะ 25
ตบปากตัวเองไหม
เออ อย่าว่าว่าเราเฒ่าแม้ เรายังสิเฒ่าอีกอยู่
ใส่ผ้าปิดปากตลอดนะ แล้วเขาจะเห็นหน้าเรา เขาบอกให้ใส่กันน็อกนั่น เออ เออ หามเลย
จักอีหยัง
ขลุกขล้นเนาะ
ทางพุ้นก็ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
นี่ไผ่ของแท้เข้ามาเลย
เออ อันสองคนแม่นไผ่นะฮะ พวกเขยนี่ยืนเบิ่ง
เอาไผ่มาเฮือนน่ะเด้ เอา
เด้เขยนี่ก็เขยนี่
ไผ่มาเฮือนนี่
เด้คู่เพิ่นกับพี่น้อง คู่สเตียนะฮะ เพิ่นเอาไผ่มาเฮือนนี่ ไผ่กับไผ่ 52
มันหมดแล้วก็ถอกมันนะแม่ มันหมดกระเทินหมด
เข้าใจ
บอสเตี้ย มื้อนี้กูสิตอนเจ้าถิ่นนะนะ เออ
บอกว่ามันห่าวเลยพี่น้อง ห่าว ห่าว เบิ่งคนห่าวเด้อ สิไปฮอดไสมื้อนี้
มันตกใจแล้วมันอยากเห็นเงิน 20,000 เนาะ
เห็นบ่ เอาไปมา เออ เอาเงินก่อนบ่ได้เห็นบ่ คน
หมากกอกพี่น้อง หมากกอก หมากกอกบ้านๆ ของบ้านเฮานี่ล่ะ ยามนี้เพิ่นจะสุก ใส่ตำหยังกะแซ่บหมากกอก บางคนไทยเขาก็เอิ้นหมากกอกคือกันบ่เนี่ย
ให้เขาตุกไป
หมากกอก
โอ้
เออ จังซี่บ่
ดูป่ะ ไปหาถ่ายคลิปหน่อยป่ะ รับคนนี้
อาจารย์นอน
อาจารย์นอน นอนจะบ่ลุก
ลืม
นอนลืมลุก อาจจะหลับเลย
ลืมลงมาซอย
ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกก็ต้มสุกแล้ว สูตรชายแดนเนาะ ตำบักหุ่งก็สูตรมาแต่ชายแดนฮะ
แบบว่าเอากุ๊กมาตั้งแต่
แม่น
โดยตรงเนาะ
กุ๊กร้านอาหารชายแดน
เมืองชายแดนได้นี่นะ
ชายแดนลาวเวียดนาม
ถ้าไปเที่ยวเวียดแล้วมันต้องไปกินข้าวร้านอาหารเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่า
เอาลงเลยแม่บักหุ่งนะ
มีร้านอื่นแล้วนะ ใช่ มีแต่ร้านเดียว
บึ้งมองแว
เค็มเพราะว่า
ลูกเจ้เฮย ร้านอาหารชายแดนแล้วอันนี้
อยากจาง ตื่มปลาแดก
โอ้ ถือว่าเป็นเกียรติเลยเนาะ ได้มาเยือน
เพิ่นบ่ได้มาง่ายๆ จองคิวเพิ่น 2 เดือนล่วงหน้าผู้ใด จองคิว 2 เดือนล่วงหน้าเพิ่นจะสิมานำ
บ่ได้มีเด้
บ่ใส่กะยา มันมีมะกอกกับมะเล่นแล้วเด้ ใส่หมากม่วงนำบ่ ให้มันสม
แล้วซื้อดิน
ขั้นตอนนี้ก็หมากหุ่งลงบัดนี้เนาะ
บัดนี้ข่อยเช็ดตู้
ข่อยน่ะสูตรข่อยน่ะต้องชิมก่อนแล้วก็ลวกเลยสาว
เออ แบบเป๊ะแล้วนะ สูตรเป๊ะเลย ตำแล้วก็กินเลย แบบบ่ต้อง
มันมีหลาย
แม่น ถมดินขึ้นมันเพียง
เพิ่นว่ามันมีสร้างสมปีมาสอเพิ่น คันบ่แซ่บก็บ่ได้โทษเพิ่นเด้อพี่น้อง
ลงน้องคืนแล้วเว้ยเว้ยเว้ย
เพิ่นสิตึกได้บ่
ปิ้งอยู่กะเต้นปลานี่กะเนาะ
มากินมาซิมดู
เป็นจังไดเฮ้ย
ปิดมาซิมปิด
ยั่วก่อน ยั่วก่อน
ปลาก็บ่ตายสิ เฮ็ดได้เฮ้ย สิหาเลี้ยงกุ้มลูกกุ้มเต้าอยู่บ่
แต่แซ่บอันนี้พี่น้อง กว่า เลิศ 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 อ่ะ ซิม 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 ซิม
ตอนมาหุงข้าวบาง
อ๋อ เป็นอะไร แซ่บบ่
แซ่บ
เบิ่งก็แซ่บนะนี่
มันบ่เผ็ด
แซ่บ
เติมมันอีกหน่อยหนึ่ง
เติมยัง
เติมปลาแดก ปลาแดกหน่อยหนึ่ง
ปลาแดกกับน้ำปลา ปลาแดก
เออ น้ำปลาก็ได้
เอา
เผ็ดยังวะ
บ่ได้เผ็ด
นั่น ผู้หนึ่งเผ็ด ผู้หนึ่งบ่เผ็ด พ่อ
ผมมาตึกปลาถ่าซุมเจ้าแต่เช้าผู้ใด
สั่งคนงานสั่ง เออ เด้อ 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 จัดให้
เลิศ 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 ยอก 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 ยอก
แขกบ่ได้อยู่ได้กิน
อันโตข่อยตำอยู่ชายแดน เวลาแขก
ปลาก็ยังบ่ได้กินจักโต
ท่าประจำโตบ่ฮะ
อย่าห้าวนะ อย่าห้าวนะ
เอาตัก ตัก ตัก
ให้โนกับกีฬาสวัสดิ์
ข่อยยอมได้เสียว ข่อยยอมอีหลี
เด้อแซ่บ ยั่วๆ จ้า มา
โอ้ แซ่บ แซ่บพี่น้อง เบิ่งดีกว่า มาดู มาดู ซิมดู โอ้ย หยิบเลยบ่
หยิบโลด จับจานใส่ เอา
อีกจานหนึ่ง
ไปเอาจานมาอีก
แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บถึงอกถึงใจ แซ่บ เป็นอะไร กินเองเป็นอะไร
แซ่บ
แซ่บเนาะ แซ่บแท้แน่นอน
แซ่บเลยแซ่บ
เจ๊น้อยเป็นอะไร
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แบบบ่บอกไว้
สมซาสมลืออยู่เนาะ
ตำเองแซ่บ
มาไกล มาแต่ชายแดนพู้นพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นอยู่ใกล้ชายแดนบ่ได้ เขาจะจับแถวนั้น เพิ่นก็เลยมา
เขาประกาศจับอยู่
เออ เขาประกาศหาโตเพิ่น 2 ปีแล้วยังบ่พ้อ
แน่ตำหุ่งอะนะ ไปใส่แล้ว
เอา ไอ้สาวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะ แซ่บบ่แม่ป้า แซ่บบ่
แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง กินกับผักนี่เข้ากันดีเนี่ย
ผักหยังเขาเจ้าเอิ้นนะ
ผักชีลาว ไทยเอิ้นผักชีคือกันบ่
มาอีกแล้วลูกข่อย
ไทยเอิ้นผัก ลาวเอิ้นผักชี
กับผักชีแหละ ไทยเอิ้นผักชีลาว
บ่แม่น
บ่ ไทยเอิ้นผักชีลาว ลาวก็เอิ้นผักชีลาล่า
ลาวเอิ้นผักชีไทย
แซ่บอยู่บ่สาวดวงดารา
โอ้ย เหยียบอีกแล้ว
กำลังรอปิ้งปลา คนก็งาม ปิ้งปลาก็แซ่บ ผัวเพิ่นได้เป็นคนตึกในปลานี่ ตึกอยู่ตลาด 2 โลหรือหั่น
เอามากินนี่แหละ อ๋อ กิน แล้วกินกันยัง
ไม่ก็ตาม มาเด้อ มาเด้อ มันไม่ปิด
บ่กินซะ ข้อยถือกล้องอยู่
เอา ถืออยู่หั่นเบิดมื้อเด้อ
เออ พอตรงเต็มหน้าพอเนาะ พอดีอีกมื้อ พอดีมื้อวันอาทิตย์เด้ เขาบ่ได้เมือเลยวันอาทิตย์
Device is ready to pair.
นะบ่าว เจ้าสิเข้าวงใด สิเข้าวงเมียหรือสิเข้าวงข่อย อันเดียว คันวงข่อยละโก้ได้
บอกก่อนนี่ อันปี
โอเคบ่
เอาขั้นตอนการกินเลยเด้อพี่น้อง กินติสาว กินติ ปิ้งปลากะสุกแล้ว ตำก็แล้วแล้ว เผ็ด ขนาดเผ็ดจนสั่นพี่น้อง สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สิกินก่อน
เออ เจ้าอยากถามก็ได้
ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สบายดี โดนๆ สิลงให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง
เอา มื้อนี้